สวัสดีครับ เครื่องคิดเลขรุ่น Casio fx 5500l นะครับ 5500l นะครับ ก็เพิ่งซ่อมเสร็จนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์เดียวกันกับพวก 5500la นะฮะ แล้วก็พวกซีรีส์ห้าพัน ทั้งหลายนะครับ มีอยู่ทั้งหมดหลายโมเดลด้วยกันนะครับ แต่พื้นฐานของมันเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือโครงสร้างเครื่องนะครับ เหมือนกัน มีลักษณะเดียวกัน วันนี้ผมจะมาสอนการปรับค่าความสว่างนะครับของหน้าจอนะครับ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยมันจะมี จุด เด่นอยู่ก็คือว่ามันคลาสสิกนะครับ แล้วก็มันมันเป็น รุ่นที่ใช้แบตเตอรี่แบบกลมนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แบตเตอรี่อยู่ด้านหลังทั้งหมด มีสามก้อนนะครับ แต่เราจะใส่สองก้อนก็ได้ หรือว่าใส่สามก้อนก็ได้ ซึ่งสองก้อนเนี่ยก็คือ main แบตเตอรี่แล้วอีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น backup แบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะสามารถทำโปรแกรมได้แล้วนะครับ สามารถโปรแกรมได้นะ อ่ะ ผมจะมาสอนการปรับตั้งค่าความสว่างนะครับ จะเห็นได้ว่า เมื่อเราเปิดมาเนี่ย ถ้าเกิดเราเราซ่อมเสร็จใหม่ๆนะครับ หรือว่า เพิ่งเปลี่ยนถ่าน หรือว่าเพิ่งรีเซ็ตเครื่องนะฮะ มันจะเป็นสีสีดำนะครับ สีมันจะเข้มนะครับ บางคนเนี่ยคู่มือหายไปแล้วนะครับ ก็มาเรียนรู้จากวิดีโอนี้ได้นะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เรากดปุ่ม ปุ่มชิปนะครับ ปุ่มชิปนะ แล้วก็กดเลขสามนะครับ แล้วก็กดเลขหกนะครับนี่ครับ ถ้าเกิดซ่อมใหม่ๆเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนถ่านใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับทำให้เราดูไม่รู้เรื่องนะครับ ดูไม่รู้เรื่องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ทำการปรับนะครับเนี่ยปรับได้นะครับ ปรับให้ให้จางหรือว่าให้เข้มก็ได้นะครับ เครื่องนี้เนี่ยลูกค้าส่งมาทำการซ่อมจอนะครับ ซ่อมหน้าจอ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยมันมันดำนะครับ มองมองมองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะอายุเยอะกว่าคนซ่อมนะครับ อ่า ก็ ดูในวิดีโอมันยังยังมองได้ยากนะฮะแต่ว่าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมองเห็นแล้วนะเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อ่าชิปเลขสามนะครับ ก็คือหลักการมันจะมีอยู่ทั้งสิ้นเนี่ย อ่าสาม สามโหมดด้วยกันนะครับ มันจะมีตัวตัวอักษรสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับ ตัวอักษรสีเขียวและสีเหลืองเนี่ย มันสามารถใช้ปุ่มชิปนะครับในการ เป็น prefix นะครับ กดก่อนที่จะกดคำสั่งนั้นได้นะครับ ส่วนตัวอักษรสีแดงนะครับ เช่นตัวตัวแปรนะฮะ A ถึง ถึงถึง W เนี่ยนะฮะ ก็ต้องกดปุ่ม อัลฟาก่อนนะครับ หลักการก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนโหมดอะไรเนี่ยก็สามารถมาตั้งค่าได้จาก ตัวโหมดของมันนะครับ อ่าโอเคนะฮะสำหรับใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการ ปรับตั้งค่าความสว่างของเครื่องรุ่นอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะฮะสอบถามพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณครับ